ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันนะช่องอาแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็พาแม่แตงโมนะคะกับอาหลาน้อยของเรานะก็อานะคะ ออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ก็พานะคะมาชมบรรยากาศยามเย็นกันนะคะ จะไปไหนอีกล่ะแม่โม
โอ้ย
ไหนครับหมูอ้วนหนูจะไปไหนครับ
เออ
นี่บบนไอจ่าเฮ้ยนี่เอ้ย
ไปจ้ะ เอ้ยชอบฟัง โอ้ย
นี่นะคะก็โอ้ความสุขนะคะความสุขของแม่แตงโมนะคะกับอาละน้อยนะคะ ในแต่ละวันนะคะอ่าถ้าพ่อโพสนะคะพ่อโพสแม่พานะพาน้องออกมานะคะ เดินเล่นในทุกๆวันนะคะ แม่แตงโมกับอาละน้อยของเราก็
น่ากลัวเจ้าหน่อย
อาจจะชอบมากๆเลยนะคะ
แล้วแก้มุดจุกุนเจ้า
นี่นี่เอเอหนูวิ่งไปไหนเอ่ยหมูอ้วน ไอ้มูดบืนกับบัวไม่ไอ ไม่เคยเฮ้ยมูดจีนาละหมู
ไอ้มุดจุกุนไหน
อ้าว หนูเข้าไปอยู่บ้านนะแม่โม
เอ้ยจุกุนอะไร
เอ้ยผายลมแล
คนละคนอาจารย์ส่งคนอาจารย์ส่ง
้วนะคะ
ฮะ
ไอโตะเหรอหนูไอ โอ้ยแม่โมหนูอยากเข้าอยู่ในบ้าน
โอ้ย เนี่ยเพื่อเพื่อห้าอ้วนไปอันตัวมันนี่ โอ้ย
<laughs> เออก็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 
ถอยถอย
มาวัดแม่โมเอ้ยหญ้าเยอะแยะเลยแม่โม
จากฟังตัวนี้ลูกไป
ป้าเยอะหนูไอเอลอจูกเรา